วันนี้อยู่ที่อู่ป๊อกแปดริ้วเห็นทำอู่ใหม่เพิ่งเสร็จมาดูว่าวันนี้มีอะไรคืบหน้าบ้างสวัสดีครับป๊อกแปดริ้ว
สวัสดีครับ
ก่อนไปดูอู่ข้างในเดี๋ยวพาดูทีละคันกันว่าเขามีรถทำจริงหรือเปล่าป๊อกทำอะไรเอ่ยคันนี้
คันนี้จะเป็นเทอร์โบอินเตอร์แล้วก็ cam คู่ P8R คือซึ่งเป็น cam ผมเองแล้วก็ชุดอินเตอร์ก็จะเป็นชุดอินเตอร์ flex เทอร์โบ flex ครับผม
cam คู่อันนี้แบรนด์ของป๊อกอะ
เป็นตัวครับเป็นตัวย่อเป็น P8R ก็คือเป็นป๊อกแปดริ้วครับ
P8 แล้วก็ R
ครับผม step นี้เป็น step V1 ครับก็คือ step แรกสำหรับรถเดิมเครื่องเดิมไล่ข้างครับผม
แต่ได้เปลี่ยนทั้ง IDA เสีย
ใช่ครับแล้วก็สปริงวาล์วใช่ครับ
โอเคนะ ก็ step นี้เหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไป
ใช่ครับ
ยังไม่ถึงขนาดว่าโอ้โหต้องใช้สนามโคงสนามแข่งขนาดนั้นเดี๋ยวรอดูป๊อกลงรีวิวของเขาแล้วกัน
เดี๋ยวผมจะทำรีวิวลงครับผมก็จะมีเทอร์โบนี้ก็น่าจะเป็น
นะครับ
F66 ครับแล้วก็อินเตอร์
โอเคครับ
ใช่ครับ
ต่อไปก็ไปดูรถแข่งกันดีกว่ารอบนี้เห็นบอกป๊อกบอกว่ามีเปลี่ยนล้อป่ะ
ใช่ครับอันนี้ล้อจะเป็นเบิกมาใหม่จะเป็น14นิ้วครับผม
ล้อตัวใหม่14 นิ้วใหญ่เบิ้มแต่เห็นป่ะว่าได้ปาดตัวถังเพิ่มเหรอครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
นี่นะเฉือนออกไป
น้าเอาไปแก้มาใช่ครับก็คือมีการย่นเพลาเข้าไปแล้วก็ดึง
อ๋อคือล้อมันใหญ่ขึ้นออกมาข้างนอกก็เลยย่นพามันหดเข้ามาข้างในนิดนึงโอเคส่วนเครื่องก็เป็น
ใช่ครับมัน ใช่ครับ
step ใหญ่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยววันหลังค่อยดูผลงานของป๊อกสนามต่อไปดีกว่า
ได้ครับ
ครับโอเคคันต่อไปไปดูดีว่ามีอะไรอีกมาดูคันนี้เกียร์ออโต้ครับ
เกียร์ออโต้พี่
ไหวเหรอ
ไหวพี่
ติด boost ประมาณเท่าไหร่อะรอบ
F66 นะครับอันนี้เป็นเครื่องเดิมนะครับ 2,500 ใช่ครับ
2,500เดียวนึกว่า 3,000 ไหวเหรอ
ไหวพี่ตัวนี้จะติด boost อยู่ประมาณ 1,700 1,800 เองแล้วก็แช่ได้คันนี้เจ้าของรถเคยเอาลง TikTok พี่เชื่อว่าหน้าไมล์มี220เจ้าของรถจับเจ้าของรถวิ่ง239คันนี้
เกียร์ออโต้239
ใช่ครับแต่ว่าคันนี้คือมีไล่ข้างครบครับผมก็จะมี cam มีหัวฉีดมีปั๊ม
อ๋อมีแคมแล้วด้วย
มีครบหมดพี่ทั้งตัวใช่ครับแล้วก็เป็นเทอร์โบตัวนี้เทอร์โบผมจะตั้ง
อ๋อ
boost ไว้อยู่ที่50
50
ใช่ครับ
เกียร์ออโต้เลยนะ
ใช่ครับพี่
เตรียมเลยถ้าของรถอยู่ไหนเตรียมเกียร์ไปอีกลูกหนึ่ง
ได้พี่นี่เจ้าของรถพี่เจ้าของอยู่นะเจ้าของรถเสียงเล่นใช่ครับพี่
ฮะ เป็นนักเรียนเหรอ
ใช่
ขอสัมภาษณ์หน่อย สวัสดีครับเรียนที่ไหนเนี่ย
เรียนเซนต์หลุยส์ครับพี่
เส้นหลุยเหรอ
ใช่ครับ
เส้นหลุยแถวสาทรไม่เหรอ
ไม่ใช่ที่แปดริ้วครับพี่
แล้วเราจริงๆเหรอ
ใช่ครับเพิ่งได้มาตอน17ครับแล้วก็ปีนี้ 18แล้วก็เลยให้แต่งได้ไม่
อายุ 17
อ๋อ
ห่วงแล้วครับ
เคยขับ230จริงๆเหรอ
ก็จับ GPS ในกล้องหน้ารถได้ครับพี่ 200 230 ไม่เสียในโทรศัพท์ก็ขึ้น238แล้วพี่
GPS เสียหรือเปล่าเสียหรือเปล่า จริงเหรอ
ใช่ครับ
อันตรายนะ
<laughs>
เส้นทางในบนมอเตอร์เวย์นะพี่บนทางด่วนเนี่ยแล้วก็วิ่งกับพวกพันเทอร์โบนะพี่แก๊งเขาเพื่อนเขาเนี่ยพี่วิ่งกับซูเปอร์คาร์วิ่งเล่นกันอะไรประมาณเนี้ยครับ
ฮะ เหรอ
ผมก็งงเลยไปไล่พี่ซูเปอร์คาร์เฉยเลยไปวิ่งกับเขาอะแล้วก็ลง TikTok เลยนะผมดูเฮ้ยอันนี้รถที่ผมเคยทำไปนี่ผมก็มานั่งดูโหไปจรวดเลย
230ไปเท่าไหร่ประเด็นคือขาสั้นไง ปั่นจักรยานอยู่เลยไหวก่อนอ่ะน้องชื่ออะไรอ่ะไม่รู้เลย
ไม่ใช่ บุฟเฟ่ครับพี่
บุฟเฟ่
ใช่ครับ
โคตรเท่ชื่อบุฟเฟ่โปรเจกต์หน้าทำอะไรต่ออีกไหม
ก็น่าจะลูกก้านข้อครับใช่
เป็นน่าจะเป็นเครื่องครับพี่
เหรอ
ครับ
ใช่ครับเพราะอันนี้ครบหมดแล้ว
เมื่อไหร่บุฟเฟ่ทำลูกก้านข้อนะพี่สปอนเซอร์ลูกใหญ่วันนี้ให้
ได้
มีรุ่นใหม่กำลังจะออก
อ๋อ ขอบคุณครับ
ลูกเบ้งเลยพี่ดูก่อนใส่ได้ป่าวะใส่ได้ไม่ติด
ได้ขอบคุณครับ
ใส่ได้พี่เดี๋ยวผมวางแผนจนใส่ได้เลย
เดี๋ยวรอบหน้าพี่ให้ TF06 ลูกหนึ่ง ใบ 52มาลองใส่ขอมีลูกก้านข้อก่อนนะเดี๋ยวที่สปอนเซอร์ให้1ลูก
ครับ
โอเค
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับ
น้องเคยวิ่งอะพี่เนี่ยโครงหลังท่อเนี่ยแบบเปิดฝาโปร่งมาพี่แดงเลยทั้งคืนเนี่ยนี่พี่
โอ้เฮ้ยกล้องมาดูนี่ นี่ปลาหมึกเหรอปลาหมึกย่างเหรอ นี่มันเบนซินป่ะเนี่ย
ก็บอกถ้าน้องเขาไปลองรถผมไม่ไปพี่ผมบอกน้องลองเลยเดี๋ยวมาบอกพี่แล้วกัน
<laughs> ต้อง TF แหละตรงเนี้ยนี่เล็กไปถ้าเกิดอย่างนั้นน่ะนี่เล็กไปแล้ว
ใช่พี่ น้องเขาติดเป็นตัวลิงพี่วิ่งทางไกลๆเนี่ยครับใช่
เห็นแล้วกูกลัวอะไรกูกลับเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวต่อไปไปดูข้างในกันว่าแล้วในร้านป๊อกตอนนี้มีอุปกรณ์อะไรขายบ้างเขาบอกว่ามา8 ริ้วเนี่ยบอกเลยว่าหาของแต่งกันยากเหลือเกินเดี๋ยวไปดูว่ามันยากเย็นเหมือนจริงๆหรือเปล่า ของในร้านตอนนี้พร้อมแล้วเยอะขนาดไหนมาดูกันเอาทีละอย่างดีกว่านะเยอะถ้าเกิด
ครับ
1.9 เข้ามาหาป๊อกปั๊บแล้วเดิมๆเลยนะต้องการทัก300ม้าป๊อกคิดว่าต้องมีงบประมาณกี่บาท
บวกลบก็ 30,000 กว่าบาทพี่
30,000 บวกลบอุปกรณ์ที่ได้คิดว่ามีอะไรประมาณไหนบ้างครับ
ก็จะมีตั้งแต่เทอร์โบนะพี่เนาะเทอร์โบแล้วก็จะมี
เทอร์โบลูกหนึ่ง
แล้วก็จะมีชุดอินเตอร์ครับผมแล้วก็จะมีคลัตช์1ชุดครับประมาณนั้น
จูอินเตอร์ครับ ครับ สิ่งสำคัญก็คือคลัตช์เนี่ยต้องขาดไม่ได้อยู่แล้วเพราะแรงขึ้นนี่ลื่นแน่นอน
ครับ ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าขยับขึ้นมาเป็นอินเตอร์ชุดใหญ่อย่างเช่น 1.9 ตัวนี้จะใส่คู่กับเทอร์โบพวก
ครับ
42S นะได้ไหมครับได้นะปุ๊บใส่ชุดเป็นท่ออลูดัดมา
ครับ ได้ครับ ครับ
handmade คราวนี้ถามป้องกันว่าเห็นตรงนี้คืออะไร
ตัวนี้เป็น ID สร้างเลยครับจากทางเฟกใช่แต่ใส่ตำแหน่งเดิมซึ่งตัวนี้สามารถรองรับ
ครับ ครับ
boost ได้ 50-60 สบายเลย
ครับ
ใช่ครับแล้วก็แรงม้าเยอะๆรับไหว
ถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนป๊อกถือว่า
ตัวนี้
ID ไม่เปลี่ยนได้ไหมใช้ ID เดิมได้ไหม
ID เดิมก็ได้ครับแต่ว่าผมมองว่าตัวนี้ระยะการ
ครับ
flow อากาศดีกว่าแน่นอนครับแล้วก็หนึ่งเลยหนากว่าของเดิมแน่นอน
อีกอย่างหนึ่ง 1.9 อย่างเงี้ยพวกล้าง EGR อย่างเงี้ยล้างก็คือถอดเอ็นเทคมาแล้วก็ล้างฉีดทรายไหม
ใช่ยิงทรายครับ
ยิงทรายทีนึง
ใช่
แล้วก็นั่งขัดไอ้พวกเขม่าข้างในออกแต่ถ้าเกิดอีกทางเรื่องหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะใช้ตัวนี้เปลี่ยนแทนของเดิมได้เลยไม่ต้องเสียเวลามานั่ง
ข้างในครับ เปลี่ยนได้เลย ใช่ครับ ใช่ครับ
ล้าง
แล้วลูกค้าจะได้ดีกว่าก็ในเรื่องการ flow อากาศแล้วก็ที่เห็นแตกต่างเลยคือหนาวของเดิมแน่นอนตำแหน่งเดิมใช่สำหรับรถเดิมๆก็ใส่ได้ครับ
ครับ ราคาแทบจะไม่ต่างกับการล้าง EGR อาจจะแพงกว่าล้าง
ใช่ครับ
EGR ธรรมดาสัก500อะไรอย่างนี้นะครับลองติดต่อทางป๊อกดูแล้วกัน
ใช่แตกต่างกันใช่ครับนิดเดียว ครับผม
ครับโอเคครับอย่างต่อไป wastegate อย่างเงี้ยป๊อกครับลูกค้าจะไม่เข้าใจว่า wastegate แก้ boost swing อ่ะมันหมายความว่าอะไร
ครับ การที่เราแปลงกระป๋อง wastegate แก้ boost swing เนี่ยเราจะใช้ boost จากท่ออินเตอร์หรือจากที่เทอร์โบทำลมมานั่นเองจะมาดันกระป๋องเปิดแทนกำหนดการปิดเปิดของรถเราที่ออกมาเป็นเทอร์โบเดิมนะครับ
ครับ ครับ
มันจะตั้ง boost ได้ตัวนี้จะตั้ง boost ได้ถ้าเป็นรถเดิมเนี่ยผมจะตั้งอยู่ประมาณ30ก็คือเน้นทนเน้นแรงใช่ครับไม่โหดเกินครับผม
ครับ ไม่ควรเกินนะ งั้นกระจุยแน่
ใช่แล้วก็จบแน่นอนครับนี่เลย
ก็แนะนำว่าถ้าเกิดต้องการติด boost ไวใช้เทอร์โบเดิมได้แต่ว่าใส่
ครับ
wastegate กระป๋องควบคุมมานิดนึงก็จบแล้วส่วนพวกอินเตอร์ตรงรุ่นเราก็มีนะอย่างนี้ก็สามารถเข้ามา ดูที่อู่ป๊อกได้เลยถูกครับ
ใช่ครับ อันนี้เป็น 1.9 นะครับพี่มีทั้ง gen ใหม่ gen เก่าก็คือมีตัวเก่าแล้วก็ 2020 ขึ้นมาก็สามารถใส่แทนที่เดิมได้เลยสำหรับรถที่บางทีแปลงกระป๋องไปแล้ว boost อาจจะเยอะใช่ไหมครับ ของเดิมเนี่ยหลอดเขาจะอ้า เราสามารถเอานี้ใส่แทนที่เดิมได้เลยหนาๆเลยจบแน่นอนสำหรับคนที่แบบไม่แต่งมากนะครับ
ครับ
หรือถ้าจะขยับก็เป็นตัวนี้ แต่ถ้าอยากคงสภาพเดิมก็เป็นตัวนี้ครับ แล้วจะมีทุกรุ่นเลยก็จะมี
ครับ
vigo มี revo แล้วก็ All New คือมีทุกรุ่นนะพี่เนาะใช่มีทุกรุ่นครับผม
ครับ ผมคิดว่ารุ่นต่อไปที่อยากถามก็คือ Isuzu เครื่อง 3,000 4J3 ดีกว่าป๊อกแนะนำอะไรกับลูกค้าบ้างว่าควรติดตั้งอะไร step แรกเลย
ก็เป็น remap แปลงกระป๋องพี่แก้ boost สวิง
remap เหมือนเดิม
ใช่ครับ
ใส่เป็น boost สวิงกระป๋องเหมือนเดิม
ใช่ครับแปลงกระป๋องเหมือน1,900เลย
ครับ
คลัตช์ก็ถ้าลูกค้ามีงบก็ขยับคลัตช์ได้ แล้วก็ step ต่อไปก็เทอร์โบเลย เริ่มต้นแต่ F5 ไอตัวเนี้ยผมกล้าการันตีเลยว่าเทอร์โบเดิมติดเท่าไหร่ ลูกนี้ติดเท่านั้นเลยใน 4JJ3 นะ
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงพี่ผิดพลาดกันไม่เกิน 100
แต่หมายถึงว่าต้องมี remap แล้วนะไม่ใช่หมายถึงว่ามาถึงรถเดิมเลยพี่ไม่
ใช่
remap จะเปลี่ยนเทอร์โบเข้าไปอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็ขยับมาอีกก็จะเป็นใช้ตัวนี้ได้เลยพี่
ครับ
F66 ใน 4J3
อือฮึ
ผมลองแล้วตัวนี้ก็ไม่รอ
ครับ
ถามว่ารอไหมจะช้ากว่าตัวนี้ประมาณ 100 แต่ผมคิดว่าไม่มีผลติดไวเหมือนกัน
อือฮึ เธอมันติด boost พอๆกับเทอร์โบเดิมแล้วรอบกลางรอบปลายมันเป็นยังไงมันต่างกันกับเทอร์โบเดิมยังไง
อ้อ ครับ คือเทอร์โบเดิมนะครับ limit เนี่ย ถ้าเวลาแปลงกระป๋องเนี่ย ผมจะตั้งอยู่ ถ้าให้ลูกค้าเน้นทนเลยนะพี่จะอยู่แค่ 30 แต่ F55 กับ F66 เนี่ย ก็ยืนพื้นเนี่ย ถ้าเน้นทนเลยก็ 40 40 45 แช่ได้ล้างได้แล้วลูกดึงไม่ต้องพูดถึงครับ
คือแช่ได้ยาวๆ
ดึงหนักแน่นอน
step ที่ไม่รอรอบคือว่า 1,700 1,800 1,900 ติด boost แล้วอันนี้คือ
ใช่ครับ
step ที่เป็น F66 by 48 แต่ถามว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการตีนผีและการวัยรุ่น
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเราใส่ใบหน้า 50 หรือใบหน้า 52 ปอคิดว่าอาการ feeling ของ 4J3 จะเป็นยังไงครับ
ไม่รอนะพี่ที่ผมเคยลองก็คือแล้วได้ลูกท้ายก็คือลูกกลางลูกท้ายเนี่ยมาแบบมหาศาลเลยเห็นชัดเจนครับเห็นชัดเจนแล้วสามารถแช่ได้ไกลๆได้วิ่งทางไกลมันจะทนกว่าครับทนกว่าเทอร์โบเดิมแน่นอนอันนี้ผมกล้าการันตีเลย
มันเห็นชัดเจนขึ้น ครับ
ถ้ารถที่มีแบบว่ามี cam แล้วมีระบบน้ำมันมีปั๊มมีหัวฉีด
มีแกนปั๊มแล้ว
มีเริ่มครบไล่ข้างเริ่มครบแล้ว ก็สามารถใส่ใบใหญ่ได้ เพราะใส่เทอร์โบที่สร้าง boost ในรอบท้ายๆสูงๆได้ครับแต่ถ้าถามว่ารถไม่มีของมี remap อย่างเดียว เราใส่ใบใหญ่ไป ซึ่ง boost เรามันทำไปได้แต่ว่าแรงดันเราไม่พอมันก็ไม่เกิดผลอะไรขึ้นมามากมายครับผม
รบกวนอู่ป๊อกบองบอกที่ว่าที่อยู่ของเราอยู่ตรงไหนครับ
ที่อยู่ผมจะอยู่ตัวเมืองเลยนะครับ อยู่ไม่ห่างจากโรบินสันครับ ก็คือเส้นหน้าโรบินสันเลยครับผม ถ้าจุดสังเกตจะอยู่เยื้องๆตรงข้ามโรงเบียร์8ริ้วครับ ติดกับปั๊มพีทีเบอร์โทร 087 ครับ 056 5562 ครับผม Facebook ก็ป๊อก8ริ้วเลยครับ เพจก็อู่ป๊อก8ริ้วครับ
สินค้าทุกอย่างที่เป็นของ Flex ไม่ว่าจะซื้อที่ป๊อก8ริ้วหรือว่าซื้อที่ร้าน Flex หรือซื้อที่อื่นไหนก็ตามการรับประกันคือเหมือนกันหมดนะราคาเท่ากันหมดไม่ได้แปลว่าซื้อกับ Flex แล้วจะถูกกว่าซื้อกับป๊อกจะแพงกว่าคุณจะซื้อที่ป๊อกซื้อที่ใครก็คือราคาเท่ากันหมดครับการรับประกันเหมือนกันหมดแต่สินค้าบางอย่างที่ป๊อก8ริ้วไม่มีที่นี่คุณสามารถสั่งป๊อกได้สั่งของไม่เกินวัน2วันของมาถึงแล้วฝากกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ